พี่น้องจ๋า อันมาเบิ่งหมากอันนี้ค่ะ เออหมากค้ออีหลีค่ะพี่น้องจ๋าเห็นบ่เห็นบ่ โอ้สุดยอดค่ะหมากหยังก็กินเนาะพี่น้องจ๋านี่ หมากค้อค่ะพี่น้องได้แล้วได้กินแล้วเด้อบาดนี่ ผู้นั้นดอกเพิ่นกำลังออกหลายเด้อค่ะพี่น้องจ๋า มาเบิ่งผลงานของเฮาปลูกได้จักปีแล้วเนาะอันนี้นะ เออผลงานนะคะผลงาน ผลงานที่เราปลูกไปสำเร็จแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า ตอนนี้เพิ่นกำลังออกหมากเด้อบาดนี่ นี่ได้กินแล้วเด้อพี่น้องจ๋าติดแล้วติดแล้วหมากค้อค่ะ แต่บ่รู้ว่าสิเป็นลูกน้อยหรือลูกใหญ่เนาะ นะคะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เดี๋ยวมาเบิ่งฝั่งทางนี้โอ้ดีใจหลายเพิ่นว่าแต่มีหลายต้นเด้ค่ะน้องเจี๊ยบ น้องเจี๊ยบปลูกไว้หลายต้นพุ่นนะ ดอกเพิ่นกำลังดกเลยค่ะพี่น้องจ๋า เห็นบ่ พุ่นนะ มื้อนี้พามาชมนะคะอุ้ยติดแล้วมีแห้งเด้บาดนี่ <laughs> เห็นหมากแล้วพี่น้อง สรุปแล้วเป็นหมากค้อเด้อค่ะพี่น้องจ๋าได้กินแล้วเด้อบาดนี่หมากค้อข่อยออกดกขนาดเลยค่ะ เต็มต้นเลยจะดอกนะคะ นี่ดอกกำลังออกหลายเลยค่ะพี่น้องทั้งเทิงก็มีพุ่นนะ อะซุมให้พี่น้องเบิ่งพี่นะดอกเริ่มออกหลายหลายค่ะพี่น้อง ว้ายพุ่นนะ โอ้ดอกเริ่มออกหลายอีหลีเด้อค่ะพี่น้องพุ่นนะ ไปฟังทางนี้แก โอ้สุดยอดค่ะสุดยอดพี่นะ ตำๆลงมานี่ก็มีค่ะดอกโอ้กำลังซ้อมดอก เดี๋ยวมารอชมตอนต่อไปเนาะ ว่าเพิ่นสิออกหมากให้เฮาคือกิ่งนั่นบ่เนาะ นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกิ่งที่มันออกหมากแล้วน้องเจี๊ยบก็เพิ่งจะเห็นนะคะ นี่ล่ะพี่น้องจ๋า นี่เพิ่นออกลูกให้กินแล้ว นั่นบาดนี้สุดยอดเลย พี่นะดอกเพิ่นก็ก็เริ่มออกอีกเด้ค่ะพี่น้องจ๋า เริ่มออกดอกอีกเด้บาดเนี่ยนะเห็นบ่ พี่น้องเห็นดอกบ่เนาะบาดเนี่ย เออเบิ่ง นี่นะ ดอกดกดกค่ะพี่น้องดอกออกหลายหลาย ป๊าดเต็มต้นเลยค่ะ หมากค้ออีหลีค่ะโอ้สิได้สัวหมากค้อแล้วเด้อปีนี้บาดแน่นั่น เออแต่อันนี้ต้นกระท้อนนะคะตัวนี้เนาะ ใบแบบนี้ต้นกระท้อนค่ะพี่น้องอันนี้ก็เป็นต้นกระท้อนเนาะปลูกพร้อมกันนะคะ น้องเจี๊ยบหว่านเมล็ดออกมาจากหว่านเมล็ดอีหยังเนี่ยจำบ่ได้ เนาะอ่ะ ดีใจแล้วเพิ่นออกให้กินแล้วค่ะพี่น้องจ๋า ผลผลิตเฮาได้แล้วบาดนี้สุดยอดแล้ว โอ้ย เห็นแล้วก็เปรี้ยวปากละเด้บาดนี่พี่น้องจ้าป้าผู้ทั้งเทิงผู้ออกดอกดกใช่ค่ะพี่น้อง ผู้ทั้งเทิงผู้เด้อ ผู้หลายขนาดเลยค่ะดอกเพิ่นป้าดฮะ มีแต่ดอกมะขอค่ะสาสะอวนได้บาดนี่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้านี่ก็เริ่มออกดอกอีกแล้วค่ะพี่น้องนี่ เห็นบ่ โอ้มีมีออกออกหมากอยู่ง่าเดียวเนาะอยู่กิ่งเดียวจ้ะ อ่ะเดี๋ยวค่อยมารอชมตอนต่อไปนะคะผู้ดอกเพิ่นกำลังออกค่ะพี่น้องจ้าผู้ เอ้ยออกหลายค่ะ เดี๋ยวเราชมตอนต่อไปนะคะ ไว้คลิปหน้าค่อยเจอกันคลิปนี้บ๊ายบาย